สวัสดีครับผมบอลนาโนนะฮะวันนี้ EP ที่บอกเลยเนี่ยแต่มันไม่ได้ทำแล้ว2 วันนานแล้วเนี่ยคือเตรียมของเนี่ยพร้อมไว้เลยมีดนะแล้วก็นี่เลยคบเพลิงนี่เลยเดี๋ยวรอไปกับพร้อมเลขาผม นี่วันนี้ผมก็ไปประมาณกัน3 คนนะแต่ไม่รู้ว่าผึ้งพันตัวจะเอาลงหรือเปล่า ไปกับไอเด็กเหี้ยนี้ด้วยครับมันเด็ก ปะ เดี๋ยวเราว้าไปดูเลยดีกว่า อ่ะใกล้ถึงกันแล้วครับประมาณนี้เลย อีกแค่นิดเดียวถึง เดี๋ยวก็รู้หมู่หรือจ่าแค่นั้นแหละมา อ๋อนี่เลยเราเริ่มมาถึงจุดแล้วนะตรงนี้ก็คือเราอ่ะจะมาทำอุปกรณ์กันเลยก็อุปกรณ์เราประมาณนี้เลยปึ้ม เห็นไหมครับอันนี้คือโคบเฮ้ยอย่าให้มันเห็นมีดมากๆเพราะไอ้นี่แม่งเล่นกูนะแล้วก็อันนี้เลยแล้วเราก็ใช้นี้นะเถาวัลย์นะ เราเหมือนคนป่าจริงเลยแล้วเราก็จะใช้นี้ครับที่มีที่เราหามาทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นตัวพัดมัน ประมาณนี้ครับแต่ไม่รู้นะเราต้องบอกก่อนนะว่าเราจะขึ้นไม่ได้หรือขึ้นไม่ได้นี่ไม่รู้นะเพราะว่ามันเป็นต้นหนามด้วยถ้าขึ้นไม่ได้ก็อาจจะต้องตัดลงมานะครับประมาณนั้น นี่เราก็จะมัดเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวก็ถูแม่งทีเดียวเลยตอนมันลงมาแป๊บนึงครับ
ไม่เอา เอาแล้วมึงไม่เอาขึ้นไปอ่ะ เอาทำไมไม่เอาง่ายๆขึ้นมาที
อ้าวไอ้เหี้ยสอนเขาแล้วตัวเองลืม ว่าเราจะโดนว่ารอบเนี้ยเดี๋ยวก็รู้ ว่าหมู่หรือจ่าแค่นั้นแหละเอา ไปเอาไง ครบเนี่ยคือเผาได้ทั้งบ้าน <laughs> เผาบ้านคนที่อยู่แถวข้างๆก็ได้ มันต้องแบบแถวแบบแถวไอ้เหี้ยไอ้พูดผิดเผา อะแค่นั้นแหละประมาณนั้น นี่เลยแล้วเราก็เตรียมมาด้วยนะครับสอนแผนสอนแบบ สอนแผนไงก็คือนี่ <laughs> แล้วเทปมาพันอีกทีหนึ่งอันมันไม่อยู่ ว่ากูหลอนนะ
เหรอ
โอเค ติดเลยแต่คนดูแม่งขี้เกียจดูนะครับเดี๋ยวเราวาร์ปไปดูตอนที่เราพ่นควันกันเลยดีกว่า มันแบบ
ตอนที่เราดูกัญชาครับ
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
แอคอาร์ตมัดด็อก
เออ
นี่เลย นี่เลยเราก็ได้แล้วนะนี่ไงกูทำกันเองตึงอ่ะคือตึงไม่ตึงไม่รู้อ่ะนี่คือรังแรกที่จะเล่นแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเพิ่ง โอเคครับแต่มีคนจะเล่นคนอยู่
นี่เลย เฮ้ยอ๋ออย่าไปถ่ายเขาเฮียเดี๋ยวดู
คนเขาจะเล่นคนอยู่
ไปพอแล้วไปกันเลยดีกว่าไป
ไป
สักพัก
เดี๋ยวลูกไข่อะไรของกูเนี่ย
รอ ก็ประมาณนี้เลย ผมก็ใส่หมวกกันน็อกรอก่อนเฮียตอนนี้คนก็มาเริ่มมาดูเยอะแล้วกูก็เริ่มอายใกล้ที่สุดอะ วิ่งเบาๆค่อยๆค่อยๆเข้าไป ค่อยๆเข้าไปใต้รังมันนะ เอาเธอไปหน้ารถหน่อย ไปไหนพี่ ไอ้ออฟนั่งลง เหรอ พี่แจ็คเข้าไปเอามาเถอะ บุ้งลงมา ไปผมถือโคมให้ ลงมา
ถ่ายแล้วนะ
ผมไหม้หมดเลยเฮ้ย ตัวเบลอเลย
อ้าวกูถ่ายแล้วเนี่ย
นี่นี่ฮะ
แตกเลยแตกเลย
ได้แล้วนะนี่ต้องอันนั้นมันปลายโคนนะ
มีชิมเลยเหรอ
ใช่ดูดิ
โอ้ยตัวอ่อนทั้งนั้นนี่หว่าบอล
ตัวอ่อนอย่างเยอะนะทุกคน
มากินได้เลยเหรอ
ใช่ โหดูดิเยอะนะครับดูนี่ ไป บิน ไปพร้อม มานี่เลยเมนูเราก็ทำนี่เลยนะอย่างที่บอกเลยน้ำผึ้งมันไม่ค่อยมีนะครับใกล้เป็นตัวเลยมาดูมาดูมาดูทุกคนมาดู มาดูเลยแบบจวดเลยมาดูพี่ดูมาดูเลย โอ้ยรังผึ้งอกใบตองดูดูดู ดูฮะ เอ้ย อุ้ย เอาล่ะน่าจะได้แล้วนะเดี๋ยวเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ย่างทีละอันไม่ได้เหรอ
จัดไปดิ อ๋อสวยไว้ที่หลังเถอะ
เอาอันสวยก่อนนี่อุ้ยเหี้ยร้อน
โอ้
สวยน่ากินกว่า
ไป ปิดฮะนี่เลย ก็ครบกันแล้วนะคลิปนี้นี่เลยเหมือนที่คุยเลยนี่นะจวดกันเลยเม็ดเดียวเม็ดสุดท้ายแล้วด้วยมึงซูมมานี่เลย สำหรับวันนี้ก็คือหมดแล้ว ก็คือคลิปที่เราไปทำมาก็คือจบแล้ววันนี้ นี่เลยคำสุดท้ายสำหรับคนดูนะแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ไม่ต้องกด dislike นะเดี๋ยวบินโอเค จวดจวดเลย